Garmin Forerunner สองสี่ห้า Music นะครับ ก็มีอาการขาใส่สลักสายนาฬิกานะครับ แตกหักนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นชุดฝาหลังใหม่นะครับ ของ Garmin Forerunner สองสี่ห้า Music นะครับ ก็เดี๋ยวทำการย้ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับ มาที่ชุดฝาหลังใหม่นี้ ก็จะสามารถใส่สายนาฬิกาได้ตามปกตินะครับ เครื่องมาพลังงานไม่มีนะครับ ก็เลยทำการชาร์จให้อยู่นะครับ วันเวลาไม่ตรงก็เดี๋ยวไปจับสัญญาณ จี พี เอส แล้วก็รายงานให้ลูกค้าทราบนะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบนะครับว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวบาร์โค้ดตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะย้ายมาให้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ